สวัสดีครับ MIT Integration Bee ต้องรู้นะในคลิปนี้แนะนำให้รู้จักนะฟังก์ชันเป็นคาบนะ กรณีที่ fx เป็นฟังก์ชันเป็นคาบนะนั่นคือ fx บวก 2l เท่ากับ fx อันนี้ก็หมายถึงคาบเท่ากับ 2l จะได้ว่า อินทิเกรตบนช่วง 0 ถึง 2l fx dx มีค่าเท่ากับอินทิเกรตบนช่วงลบ l ถึง l fx dx หรือจะขึ้นต้นที่ t ใดๆก็ได้นะแต่ความยาวช่วงต้องเป็น 2l ค่าอินทิกรัลมีค่าเท่ากัน ให้ fx นะเป็นฟังก์ชันเป็นคาบมีค่าเท่ากับ 2l นะ fx บวก 2l เท่ากับ fx ทุกค่า x เนี่ยนะ ให้ f ใหญ่ t นะ เท่ากับอินทิเกรตจาก t ถึง t บวก 2l fx dx หาอนุพันธ์ทั้งสองด้านเทียบกับตัวแปร t นะ ตัวนี้นะ อนุพันธ์ตัวนี้อินทิเกรตนะใช้กฎของไลนิตนะหรืออ้างความรู้นักเรียนม.6 นะถ้าม.6 ยังไม่เรียนก็ความรู้แคลคูลัส1นะสูงขึ้นเขาเรียกกฎของไลนิตนะ ก็มีค่าเท่ากับ f ที่จุดปลาย ft บวก 2l ลบทิ้งด้วย นะ f ที่จุดเริ่มต้นคือ ft นะแต่นี้นะ f เป็นฟังก์ชันเป็นช่วงเนี่ย ft บวก 2l ก็ต้องเท่ากับ ft ลบกันก็เป็น0ไปก็แปลว่า ft เป็น ค่าคงตัวนะพอเป็นค่าคงตัวนั้นนะจะ f 0 f ลบ l หรือ ft ใดๆต้องมีค่าเท่ากัน ถ้า f 0ก็หมายถึงอินทิเกรตจาก0ถึง 2l นะถ้า f ลบ l ก็หมายถึงอินทิเกรตจากลบ l ถึง l นะถ้า t ใดๆก็คืออินทิเกรตจาก t ถึง t บวก 2l เพราะฉะนั้นอินทิเกรตบนช่วงที่มีความยาว 2l นะ fx dx จะมีค่าเท่ากัน นะตัวอย่างนะเอามาจากนะข้อสอบแข่งขัน MIT Integration Bee นะ ปีคศ 2015 ข้อ 16 นะ ให้หาค่าอินทิเกรตนะจาก 0 ถึง 2 พาย 1 ส่วน sin กำลัง 4x บวก cos กำลัง 4x dx นะเราก็มองตัวนี้เป็นฟังก์ชัน fx ตัวเล็กนะ Fx บวกพายส่วน2เนี่ย sin x บวกพายส่วน2ก็ cos กำลัง4 cos x บวกพายส่วน2ก็คือลบ sin แต่มันกำลัง4เนี่ยก็เอามาเป็น sin กำลัง4นะก็แปลว่า fx บวกพายส่วน2เท่ากับ fx อย่างนี้ถือว่า f ตัวเล็กเป็นฟังก์ชันเป็นคาบ มีคาบเท่ากับพายส่วน2แล้วนะ มันอินทิเกรตบนช่วงที่มีความยาวนะพายส่วน2จะมีค่าเท่ากันนะจาก0ถึง2พายแบ่งออกเป็น4ส่วนนะแต่ละส่วนมีความยาวช่วงคือพายส่วน2มันก็คูณนะ4คูณอินทิเกรตจาก0ถึง พายส่วน2นะฟังก์ชันตัวเดิมอันนี้คือประโยชน์ของฟังก์ชันนะ เป็นคาบมีคาบยาวเท่ากับพายส่วน2แทนที่เราจะอินทิเกรตบนช่วงความยาว0ถึง2พาย เราก็แบ่งเป็น4ส่วนเท่าๆกันอินทิเกรตบนช่วง0ถึงพายส่วน2พอละ นะเสร็จแล้วก็คูณด้วย4เนี่ย ความหมายทางคณิตศาสตร์นั้นนะความหมายแท้จริงก็คือถ้าเราอินทิเกรตเต็มช่วงจาก0ถึง2พายอาจจะมีบางจุดที่จะกลายเป็นอินทิกรัลไม่ตรงแบบจะทำให้ปัญหาเรายากขึ้น เพราะฉะนั้นการที่เราลดทอนออกมาแค่ช่วง0ถึง พายส่วน2งานในการอินทิเกรตของเราก็จะง่ายลง เด็กบางคนถนัดซ้ายนะความหมายคือการพิสูจน์เอกลักษณ์ตรีโกณนั้นนะแล้วแต่ความถนัดของนะแต่ละคนนะ ในที่นี้นะเปลี่ยนไซน์กำลังเลขคู่ไปเป็น cos มุม2เท่าก่อน เห็นไหม ไซน์กำลัง 2x คือ1ลบ cos 2x ส่วน2แล้วก็ยกกำลัง2 cos ก็คือ1บวก cos 2x ส่วน2ยกกำลัง2กระจายแล้วรวมเทอมได้พจน์นี้ นะ f ตัวเล็กนะใช้เอกลักษณ์ตรีโกณเหลือแค่นี้แล้วนะ บางคนถนัดขวานะก็ไปเริ่มต้นตั้งแต่1คือไซน์กำลัง2บวก cos กำลัง2กระจายสูตรออกมา เสร็จแล้วก็นะ นี่เลข2นะ2คูณบนล่างนี่กลายเป็น2ตัวนี้มีกำลัง2ที่นี่นะ ตัวนี้ก็กลายเป็นไซน์ 2x นะเพราะฉะนั้นนะ ไซน์กำลัง4บวก cos กำลัง4ก็คือ1ลบ1ส่วน2ไซน์กำลัง2 2x ไซน์กำลัง2คือ1ลบ cos กำลัง2นะ มาที่นี่ละนะกลับเศษเป็นส่วน ได้ผลลัพธ์เหมือนกัน นะเด็กบางคนถนัดซ้ายบางคนถนัดขวาก็เลือกเอาตามความถนัด นะ ถัดไปนะ fx นะเท่ากับ2ส่วน1บวก cos กำลัง2 2x เราก็ตรวจสอบดูว่านะฟังก์ชันนี้นะ f พายส่วน4ลบ x จัดรูปแล้วนะ cos เนี่ยกำลัง2เนี่ย cos พายส่วน2ลบเซตาคือ sin ก็ได้เป็น sin กำลัง2 2x แต่ถ้า f ของพายส่วน4บวก x เนี่ย แทนค่าลงไปแล้วนะ cos นะพายส่วน2บวกเซตามันคือลบ sin แต่มีกำลัง2อยู่มันก็ออกมาเป็น sin กำลัง2ตัวเดิมแหละ2ตัวนี้เท่ากันนะก็แปลว่าฟังก์ชันนี้นะ กราฟของมันมีสมมาตรเทียบกับเส้นตรง x เท่ากับพายส่วน4เพราะฉะนั้นอินทิเกรตบนช่วง0ถึงพายส่วน4ฟังก์ชันนี้กับฟังก์ชันนี้ ค่าอินทิกรัลเท่ากัน เพราะฉะนั้นการอินทิเกรตจริงนั่นนะแทนที่เราจะอินทิเกรตจาก0ถึงพายส่วน2นะเนื่องจากในส่วน0ถึงพายส่วน4 f(x) dx กับนะในส่วนของพายส่วน4ถึงพายส่วน2 f(x) dx นั่นนะสองส่วนนี้มันจะมีค่าเท่ากันนะ เราก็มาดูว่านะจริงไหมนะเอามาพิสูจน์กันนิดนึง นะ x เท่ากับพายส่วน4ลบ t นะ dx เท่ากับลบ dt x เป็น0นะ t เป็นพายส่วน4นะพอ x เป็นพายส่วน4 t เป็น0นะก็อินทิเกรตพจน์นี้ นะ จัดรูปแล้วออกมาเป็นอินทิเกรตจาก0ถึงพายส่วน4นะ f พายส่วน4ลบ t dt ต่อไปเรามาดูค่าอินทิกรัลบนช่วงพายส่วน4ถึงพายส่วน2 f(x) dx นะโดยการเปลี่ยนตัวแปรนะ x เท่ากับพายส่วน4บวก t dx เท่ากับ dt x เท่ากับพายส่วน4นะ t ก็เป็น0พอ x เท่ากับพายส่วน2 t ก็เป็นพายส่วน4พออินทิเกรตส่วนนี้ก็มีค่าเท่ากับอินทิเกรตจาก0ถึงพายส่วน4 f ของพายส่วน4บวก t dt เพราะฉะนั้นจากสิ่งที่เราต้องการเนี่ยนะอินทิเกรตจาก0ถึงพายส่วน2 f(x) dx แบ่ง2ช่วงแล้วนะช่วงหนึ่งคือ0ถึงพายส่วน4ได้เป็นพจน์นี้ นะอีกช่วงหนึ่งคือพายส่วน4ถึงพายส่วน2ได้เป็นพจน์นี้ แต่2ตัวนี้มันเท่ากันนะก็เอา2คูณพจน์นี้ ส่วนพจน์นี้เนี่ยนะมันมีค่าเท่ากับอินทิเกรตจาก0ถึงพายส่วน4 f(x) dx แล้วเราก็จะหาค่าตัวนี้แทนเสร็จแล้วก็คูณด้วย2ทีหลัง อินทิเกรตจาก0ถึง2พาย f(x) dx นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามนะ ก็เป็น4เท่าของอินทิเกรตบนช่วง0ถึงพายส่วน2อ้างเหตุผลว่าฟังก์ชันเป็นคาบ มีคาบ พายส่วน2เนี่ย0ถึง2พายมี4ช่วงก็เอา4คูณ แต่พจน์นี้เนี่ยมันคือ2เท่าของอินทิเกรตจาก0ถึงพายส่วน4ก็แปลว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการมีค่าเป็น8เท่าของอินทิเกรตจาก0ถึงพายส่วน4 f(x) dx เนี่ย f(x) มีสูตรเป็นนี่ใช้เอกลักษณ์ตรีโกณจัดรูปแล้ว นะอินทิเกรตตัวนี้จาก0ถึงพายส่วน4เสร็จแล้วก็คูณด้วย8 อินทิเกรตนะ2ส่วน1บวก cos กำลัง2 2x เอา sec กำลัง2 2x คูณบนล่าง sec กำลัง2คูณ1ได้ sec กำลัง2 sec กับ cos คูณกันเหลือ1นะ sec กำลัง2คือ1บวก tan กำลัง2จัดรูปแล้วนะ ขณะนี้เนี่ยนะ พอ x เข้าใกล้0ฟังก์ชันมีค่าพอ x เข้าใกล้พายส่วน4แทนพายส่วน2เป็น infinite เป็นอินทิกรัลไม่ตรงแบบเราก็มองเป็นลิมิต k เข้าใกล้พายส่วน4อินทิเกรตจาก0ถึง k เปลี่ยนตัวแปรละนะ u เท่ากับ tan 2x นะ du diff tan ได้ sec square เลข2มาจากกฎลูกโซ่ นะ x เป็น0แทน0เป็น0 x เข้าใกล้พายส่วน4แทนเข้าใกล้พายส่วน2คือ infinite พออินทิเกรตตัวนี้นะแทนค่าเปลี่ยนตัวแปรแล้วจะกลายเป็นอินทิเกรตจาก0ถึง s s เข้าใกล้ infinite 1ส่วน2บวก u กำลัง2 du อินทิเกรต1ส่วน2บวก u กำลัง2ก็คือ1ส่วน square root 2 arc tan u ส่วน root 2แทนค่า u เป็น0หายไปแล้ว arc tan 0เป็น0นะแทนค่า u เป็น s นะ s เข้าใกล้ infinite arc tan infinite คือพายส่วน2เสร็จแล้วก็คูณด้วย1ส่วน root 2นะ แต่สิ่งที่โจทย์ถามนั่นน่ะมันต้องเป็น8เท่าของตัวนี้เราก็เอา8คูณ นะก็ได้ผลลัพธ์ตามที่โจทย์ต้องการ ตรวจสอบโดยใช้เครื่องคิดเลขกันนะคำตอบตรงกัน นะสนใจการใช้วุนแฟมอัลฟาก็ไปดูคลิปหมายเลข845นะ เอาละเนื้อหาในคลิปนี้เอาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ